ในคืนวันนี้ก็คือกำลังจะเดินทางไปรับรางวัล Time หนึ่งร้อย Next นะครับซึ่งเป็นรางวัลของนิตยสาร Time Magazine นะครับที่มีให้กับผู้คนหลากหลายสาขาอาชีพ Emerging Leaders ที่กำลัง shape future ของแต่ละพื้นที่ ในหลายๆประเทศนะครับรวมทั้งหมดร้อยคนผมก็เหมือนกับว่าเป็นตัวแทนของคนไทยก็คงจะใช้เวลานี้ในการพบปะพูดคุยกับคนเก่งๆจากหลายๆอุตสาหกรรมแล้วก็คงจะเอาไปเป็นประโยชน์ในการใช้ที่ประเทศไทย ก็ได้เชิญมาแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสดีที่ตอนนี้เราถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก็ไม่ได้เดินทางมานานในช่วงโควิดก็เลยคิดว่าใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็เดินสายขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยในในต่างประเทศรวมถึงเอาปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ถ้ามีอะไรที่ กรรมาธิการต่างประเทศหรือสภาพอที่จะช่วยได้เนี่ยก็พยายามที่จะเอาข้อมูลที่ มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่ว่าปัญหาการในเรื่องเกี่ยวกับกงสุลที่เขาเคยพบเคยเจอก็จะเอาไปให้กรรมาธิการต่างประเทศขับเคลื่อนให้ต่อให้ได้ครับ ผมว่าสิ่งที่ผมภูมิใจจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเลยที่รู้สึกว่ามันเป็นปรากฏการณ์เป็น miracle มันไม่ใช่เป็นเรื่องของผมคนเดียวไงมันเป็นเรื่องที่เราต้อง recognize แล้วก็ tribute กลับไปให้กับประชาชนคนไทยที่เขาต้องส่งเสียงที่ต้องการมาเปลี่ยนแปลงเนาะมันเป็นเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีผู้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงมากที่สุดเป็นการเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้ามากที่สุดเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเลยว่ามันสามารถที่จะส่ง ripple หรือว่าส่งคลื่นไปให้ทั่วโลกกลับมาสนใจในประเทศไทยได้แล้วก็หวังว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีที่ยืนในเวทีโลกอีกครั้งหนึ่งอย่างน้อยยังรู้สึกว่าเขาหันกลับมามองที่ประเทศไทยว่าเฮ้ยมันก็มีการเมืองแบบนี้มีความเป็นพลเมืองมี citizenship แบบนี้ก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับ พี่น้องคนไทยทุกคนรวมถึง overseas Thai ที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศต่างบ้านเมืองที่ยังไม่ลืมประเทศไทยด้วยครับ
ก็ดีใจนะ รู้สึกว่าเออสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ยมันก็ถูกแบบ recognize โดยแบบเออองค์กรที่ค่อนข้างแบบว่า reliable มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยแล้วก็เออยินดีกับเขาด้วยจริงๆ เพราะว่าเหมือนเราก็ติดตามเห็นชีวิตเขามาแบบเป็นสิบปีอะไรเงี้ยกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็แบบก็ไม่ง่าย
หนูรู้สึกว่าเขาก็ deserve it <laughs> ใช่เขาก็เป็นอ่าเป็น inspiration ให้กับ หนูหนึ่งคนค่ะ ก็รู้สึกว่ามี inspiration ที่อยากจะทำอะไร แล้วก็พัฒนาประเทศในสายและสาขาที่เราสามารถทำได้ค่ะ
ก็อยากให้รู้ว่าเออยังมีแบบเด็กไทยที่แบบมีความรู้ความสามารถอยู่ที่นี่เยอะ แล้วก็เออเหมือนแบบมีอุดมการณ์ร่วมกันในการอยากช่วยพัฒนาประเทศ
ก็ให้สู้ๆค่ะ แล้วก็ อยากให้รู้ว่ายังมีคนไทยหลาย ๆ คน แล้วก็มีหนูกับเพื่อนๆ เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ที่จะคอยเชียร์แล้วก็จะ support ทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะคนไทยช่วยอีกแรงหนึ่งในการพัฒนาประเทศค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ Thank you.